สวัสดีครับ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันพระนะครับ วันเสาร์นะครับ วันที่ 9 นะครับ เดือนเมษายน 2563 นะครับ วันนี้ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็ได้สวดมนต์นะครับ ซึ่งก็เริ่มต้นด้วยการบูชานะครับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ ตั้งนะโมนะครับ แล้วก็คาถาอิติปิโสนะครับผม คาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับผม บูชาหลวงปู่ดู่นะครับ พระคาถาเงินล้านนะครับ พระคาถาชินบัญชรนะครับ พระคาถามหาจักรพรรดินะครับผม ซึ่งทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อวันนี้นะครับ ก็จะนั่งสมาธิภาวนานะครับผม แผ่นะครับ บุญกุศลนะครับ ส่งกำลังใจนะครับ ถึงนะครับจอนนี่มือปราบนะครับ แล้วก็ทางแม่ยายนะครับ แล้วก็บุตรสาวนะครับ ซึ่งประสบอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็ได้สวดมนต์นะครับ บูชา แล้วก็พระคาถาต่างๆนะครับ ซึ่งก็อานิสงส์แห่งการสวดพระคาถานะครับ ก็จะน้อมนำภาวนานะครับ ให้ถึงนะครับ ดลบันดาลให้แม่ยายและก็บุตรสาวของจอนนี่นะครับ มือปราบอินดี้ ปลอดภัย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะได้นั่งสมาธินะครับ ภาวนานะครับ ส่งบุญกุศลนะครับ ที่ข้าพเจ้าเคยทำมาในอดีตและปัจจุบัน และอานิสงส์ในการสวดบูชา ในการรักษาศีลห้า รักษาศีลแปดในวันพระนะครับ ขออานิสงส์ผลบุญจงน้อมนำถึงแม่ยาย แล้วก็บุตรสาวนะครับ ของคุณจอนนี่มือปราบนะครับ ขอให้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็หายนะครับจากความเจ็บป่วยนะครับ ก็ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยสะสมมานะครับ น้อมนำนะครับถึงนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงและก็ดีวันดีคืนตามลำดับนะครับ ต่อจากนี้ทางช่องพ่อโจบ้านโนนค้อก็จะได้นั่งสมาธิภาวนาแผ่บุญกุศลในลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ